สวัสดีเพื่อนๆนะครับ หลังจากหายไปนานแสนนานนะฮะ วันนี้จะมาบอกวิธีการโอนเงินจาก Polygon Chain นะเข้า Binance นะครับ อันดับแรกก็ต้องมี Binance นะบัญชี Binance ก่อน แล้วก็มี MetaMask นะครับ นักขุดส่วนมากก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ส่วนมากหรือเปล่านะ ผมใช้ กระเป๋าบน Polygon ให้จ่ายบน Polygon แล้วนะฮะเพราะว่าเราจะได้เงินทุกวันนะทุก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อี ที เอช นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ของผมก็มีโอนเข้ามาแล้วใน MetaMask อ้าวยังไม่ได้ล็อกอินแป๊บนึงนะครับ นี่ของผมก็มี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ พอดีผมเอาแอบไปทำอย่างอื่นนิดนึงนะฮะ ก็เลยเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ อ่าเดี๋ยวเราจะเอา อี ที เอช ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ย มาโอนเข้า Binance นะครับ อ่าเรามาดูก่อน เราก็อ่าถ้าจะโอนเข้า Binance เนี่ย มันใช้ได้แค่เหรียญเดียวนะ คือเหรียญ Matic นะครับ ก็ search Matic ไปในช่องนี้นะฮะ เข้ามาใน Fiat and Spot ก่อน อ้าวเขียนผิด Matic นี่นะฮะ แล้วก็กดคำว่าฝาก อืม นี่กดเลือก chain นี้นะครับ เป็น Matic นะครับ รับฝากได้อย่างเดียวนะฮะตอนนี้ อ่า แล้วเราก็ ต้องไปเปลี่ยนนะครับ จาก อี ที เอช เนี่ย เป็น เป็น Matic ก่อนนะครับ แล้วก็โอนเข้ามานะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนที่ Quick Swap แล้วกัน Quick Swap จาก อี ที เอช นี่ กด Max ไปเลยเป็น Matic อ่า ยังไม่เคยใช้ อี ที เอช นะกด Approve ก่อน ยืนยันไป โอ้แต่รอนานนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวพอได้ปุ๊บ เดี๋ยวผม กดอัดใหม่ดีกว่า ลืมไปว่า Polygon ตอนนี้ช้านะครับ ช้าเลย อ่ะ สักครู่นะฮะ อ่ะครับ คราวนี้ Approve เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วนะฮะ Approve ขึ้นเมื่อกี้เลย แล้วก็กด Swap กด Swap Confirm Swap เราได้มา เก้าจุดศูนย์สี่ Matic นะครับ เดี๋ยวผมจะโอนแค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะเหลือ Matic ติดไว้นิดนึงเพื่อเอาไว้ทำธุรกรรมอย่างอื่นบน chain นะฮะ Confirm Swap แล้วก็ ยืนยัน แล้วก็ รอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาแล้วผมกดใหม่นะฮะ รอสักครู่นะฮะ โอเคมาแล้วนะครับ คลิป สอง คลิปนี้จะเสียงดังหน่อยนะ ผมลืมคลิปแรกลืมเปิด ความดังนะฮะ โอเค ผมแลกเรียบร้อยแล้ว ก็มาเป็น มันก็จะมาเป็นเนี่ยเป็น Matic แล้วนะฮะ เก้าจุด สี่ Matic นะครับ เมื่อกี้ผมโอนเท่าไหร่นะ เก้าจุดศูนย์สี่ เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะโอนเข้ามาในนี้ เก้าจุดศูนย์สี่ อ่ะ เราก็ต้องมาก๊อป เลขกระเป๋า Matic จาก Binance ก่อนนะครับ อย่าลืมเลือก chain ให้ถูก ที่จริงมันก็เหมือนกันทุกอันแหละ เกือบทุกอันแหละ เออ เกือบทุกกระเป๋าแหละ เนี่ย ทุกอันเลยเห็นไหม แค่นั้น อ่ะ copy address เนี่ย กดรัวๆ ย้ำๆ ย้ำๆไปเลย <laughs> ไม่จำเป็นหรอกนะฮะ อ่ะ ก็คลิกเข้าไปครับว่า Matic ตัวนี้ครับบน MetaMask นะครับ แล้วก็กดคำว่าส่งปึ๊บ แล้วก็วางกระเป๋าที่เราก๊อปเมื่อกี้ เก้าจุดศูนย์สี่ เนาะ เก้าจุดศูนย์สี่ เอาเก้าแล้วกัน อ่ะ แล้วเราจะมารอดูว่าเงินมันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ค่าแก๊ส ศูนย์ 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 ห้า แปด นะครับ น้อยมาก ยืนยัน แต่ก็รอนานเหมือนกันนะครับ pending ไปก่อน เดี๋ยวถ้าได้แล้ว เดี๋ยวผมบอกนะครับ น่าจะรอนานเหมือนเดิม มาแล้วมาแล้วนะครับ เข้าแล้วนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะ นี่มาแล้ว deposit อ่า successful เนาะทำไมก็ต้องกดก่อนเนาะ นี่ไง successful มาแล้วนะครับ you have เก้า Matic นะครับ นี่ฝากมาแล้วนะครับ โอเค ดูซิเข้ามาจริงหรือเปล่า ไหนล่ะ reset ทีหนึ่งก่อน ทาดา อ่า ใช่ อ่ะ เปิดเลยแล้วกัน ยอดคงเหลือ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เก้า Matic นะครับ นี่ไง มูลค่า สามร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ อ่า เราจะมาดูกันว่าช้าเร็วขนาดไหน อ่ะ ตอน นี่ เรามาดู อันไหนเอ่ย อันนี้ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดหน่อย อ่า ตอนผมกดส่งนะ ตอนบ่ายโมงห้านาที แล้วก็ transaction confirm ตอน เจ็ด นาที อ่า ใช้ไป สอง นาที แล้วจาก เนี่ย บ่ายโมง เจ็ด นาทีกว่าจะเข้า Binance ก็ ดูหน่อยสิ อ๋อ เวลาไม่เหมือนกันอีก อ่ะนะครับ บ่ายโมงสิบสองนาที เออ บ่ายโมงสิบสองนาที โห ใช้เวลานานอยู่นะครับ รออย่างเดียว โอเคนะครับ ง่ายๆเลย แล้วเราจะเอา Matic ไปแลกเป็น ยู เอส ดี ที แล้วก็ไป พี ทู พี เพื่อเข้าบัญชีก็ได้นะครับ เอาเงินเข้ากระเป๋าตังค์ไทยๆนะครับ งั้นผมมีคลิปวิธีการเอาเงินจาก Binance เข้ากระเป๋าบัญชีไทยเรานะครับ เข้าบัญชี บัญชีกุ้งนู่นกุ้งนี่อะไรเงี้ยนะครับ เต็มไปหมดนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ